ฮัลโหล สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ยาฮู <laughs> ยินดีต้อนรับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ห้องเรียนของ KruBeam นะคะ เย้ <laughs> ในวันนี้นะคะเราเนี่ยก็จะมาต่อกันนะคะในคลิปที่ 12 นะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือการหาครนนะคะ โดยการแยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ ยาฮู <laughs> วันนี้นะคะเราจะยังอยู่ในเรื่องการหาครนเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนวิธีการหาของมันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมทุกๆ ครั้งเลยค่ะ เราจะมาทำการทบทวนของครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นหัวข้อเกี่ยวกับครนเหมือนกันเนาะ เพื่อไม่ให้นักเรียนลืมกันนะคะ ยังจำและไม่เคยลืมเลยเฮ้เฮ้ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นักเรียนจ๋า ทวนกันก่อนนะคะ หัวข้อของเราครนนะคะ หรือว่าเราจะเรียกชื่อเต็มนะคะ ก็คือผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนั่นเองค่ะ ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะ เราก็จะมาทวนตั้งแต่คำแรกเลยนะคะ คือคำว่าผลคูณ ผลคูณเนี่ยก็คือเป็นอย่างเช่น ผลคูณของ 5 อย่างนี้ใช่ไหมคะ ผลคูณของ 5 คือได้แก่อะไรบ้างนะคะ ผลคูณของ 5 พูดง่ายๆคือมันก็คือแม่ 5 ถูกไหมคะ ก็เริ่มที่ 5 1 5 10 15 20 ไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่ามันมีปัญหาหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะ มีนักเรียนถามครูมาค่ะว่านักเรียน ถามว่านักเรียนอะไรล่ะโอ๊ย <laughs> ถามว่าคุณครูคะแล้วถ้าเป็นผลคูณที่ มันมากกว่าเลข 5 มากกว่า 24 คือพูดง่ายๆคือเลขเยอะๆอะค่ะ อย่างเช่น ผลคูณของ 35 แบบนี้ค่ะ เราจะหายังไงอะคะครู อันดับแรกเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นผลคูณของ 5 ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ 5 คูณ 1 ใช่ไหมคะ ก็คือได้ตัวนี้ 5 คูณ 2 5 คูณ 3 5 คูณ 4 ถ้าสมมุติว่าเป็นเลขที่เยอะๆ หนูก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือนำ 35 ไปคูณ 1 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 ก็จะได้ตรงนี้ขึ้นมานะคะ แต่ว่าครูขอนิดนึงนะคะ นักเรียนจ๋าเวลานักเรียนทำผลคูณเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อย่าพยายามดูท่องแม่สูตรคูณนะคะ พยายามที่ฝึกทำด้วยตนเองนะ เราจะได้เก่งขึ้นนะคะ อันนี้ครูขออนุญาตแชร์สิ่งที่นักเรียนถามครูมานะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยเนาะ อ่ะพอเราได้แล้วนะคะว่าผลคูณคืออะไรเนาะต่อไปค่ะเราก็จะเป็นอีกอันนึงนะคะก็คือผลคูณร่วมการที่มันร่วมกันแสดงว่ามันต้องมีตั้งแต่กี่ตัวขึ้นไปคะ2ตัวขึ้นไปถูกไหมคะแสดงว่าหนูก็ดูใช่ไหมคะว่า อย่างเช่นผลคูณของ5แล้วก็6อย่างเงี้ยค่ะก็6 12 18 24 30แบบนี้ใช่ไหมคะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ เราก็จะดูตัวที่มัน2ตัวขึ้นไปเนาะผลคูณร่วมหนูก็ดูค่ะว่าผลคูณของ5แล้วก็6เนี่ยก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะมันมีตัวไหนที่มันร่วมกันบ้างอย่างตรงนี้เนี่ยเจอยัง ยังไม่เจอเลยถูกไหมคะแสดงว่าหนูก็ต้องไปตรงนี้ตัวน้อยๆอ่ะต้องไปต่อนะคะ20 25 30แบบนี้ไปเรื่อยๆทำให้เราเนี่ยรู้แล้วว่าผลคูณร่วมมันมีเยอะถูกไหมคะ แต่ว่าเราก็จะสนใจตัวที่น้อยที่สุดก็คือเลขอะไรคะในผลคูณของ5และ6ก็คือ30นั่นเองก็คือเป็นผลคูณร่วมนะคะแต่เป็นผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดก็เลยทำให้ได้ว่าครน.ของ5และ6นั่นก็คือ30นั่นเอง โอเคนะคะอันนี้คือเป็นไปตามนิยามเลยถูกไหมลูกซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งใช่ไหมคะที่เราใช้การหาครน.ถูกไหมลูก อ่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะว่ามีวิธีอะไรบ้างนะคะ มีด้วยกัน3วิธีเหมือนกับการหาหรม.เลยถูกไหมคะ วิธีแรกนะคะก็คือวิธีที่ครูบอกไปข้างต้นก็คือเป็นวิธีตามความหมายของครน.ตามชื่อเต็มของครน.เลยนะคะก็คือผลคูณร่วมนะคะก็คือหาผลคูณนู่นนี่นั่นมาครูไม่อธิบายแล้วนะเพราะว่าครูอธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะก็คือครูขอเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้นะคะซึ่งวิธีนี้นะคะเราก็จะเรียกว่าวิธีการ หา ผลคูณร่วมนั่นเอง พอเราได้วิธีที่1ตามความหมายแล้วก็คือจบแล้วก็คือจบเป็นของครั้งที่แล้วแล้วใช่ไหมคะต่อไปวิธีที่2กับวิธีที่3ก็จะเป็นวิธีเดียวกันนะคะกับการหาหรม.เลยถูกไหมลูก วิธีที่2คืออะไรคะ ที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือโดยใช้การ แยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ และสุดท้ายค่ะวิธีที่เราจะเรียนในคลิปหน้าก็คือวิธีการ หารนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะดูกันในเรื่องของการหาครน.โดยการแยกตัวประกอบนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะเราใช้การแยกตัวประกอบเนาะเราก็ต้องอย่าลืมไปดูเรื่องของการแยกตัวประกอบมาใช่ไหมคะก็คือใช้วิธีการ การคูณเนาะหรือถ้าการคูณหนูยังไม่ ดูชื่อแล้วงงๆก็คือทำเป็นรากต้นไม้อะ รากต้นไม้ ค่อยๆแตกยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละค่ะวิธีนั้นแหละ แต่ก่อนอื่นเลยนักเรียนจ๋าจำได้ไหมปกติแล้วการหาหรมอ่ะเราใช้วิธีการแยกตัวประกอบอะครูก็มีเพลงสอนเพลงไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในการหาครนโดยการแยกตัวประกอบครูจะไม่มีเพลงมันก็ไม่ได้ถูกไหมไม่ได้เสียงสูงด้วยไม่ได้ <laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะในการหาครนโดยการแยกตัวประกอบนะคะครูเนี่ย ก็จะมีเพลงมาแนะนำกันค่ะนี่เองเจ๊เด <laughs> แต่เพลงของเรานะคะก็จะเป็นเพลงในทำนองจอห์นแมคโดนัลด์นั่นเองค่ะนักเรียนต้องคุ้นๆแหละเคยได้ยินปะตอนเด็กๆอ่ะจอห์นโอแมคโดนัลด์ he had a farm E I E I O นั่นแหละเราจะใช้ทำนองนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นเพลงนี้จะเป็นเพลงที่สั้นมากๆเลยนะคะโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะ โอเค มาถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะอย่าลืมดูเพลงไปพร้อมกับครูด้วยนะ1 2 3ยังไม่เริ่มนะใจเย็นถ้าจะหาคอรนอก็ให้แยกตัวประกอบแล้วหาตัวซ้ำกันตัวที่ซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ให้นำมาคูณกันผลนั้นคอรนอเฮ้ เป็นไง จบแล้ว <laughs> เอาใหม่นะเด็กๆลองคิดตามครูนะถ้าจะหาคอรนอก็ให้แยกตัวประกอบแล้วหาตัวซ้ำกันตัวที่ซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ให้นำมาคูณกันผลนั้นคอรนอ โอเคนะอ่ะต่อไปเราจะร้องพร้อมกัน เหมือนเดิมค่ะฝึกเปล่งออกมา เราจะ เรียนร้องเพลง <laughs> อ่ะจะเป็นเพลงเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ไง ร้องไปพร้อมกันนะจ๊ะเด็กๆแต่ครูบอกเริ่มปุ๊บก็เริ่มพร้อมกันเลยนะคะฟังเสียงครูดีๆนะเอาใหม่นะ1 2 3อ้าวถ้าจะหาครนอก็ให้แยกตัวประกอบแล้วหาตัวซ้ำกันตัวที่ซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ให้นำมาคูณกันผลนั้นคอรนอ จบแล้วนะคะพยายามถ้าสมมุติว่าคนที่แบบว่าฟังจากทำนองมันอาจจะงงๆอ่ะเราก็ให้เราจำทำนองเพลง Oh MacDonald he had a farm ถ้าจะหาครนอก็ให้แยกตัวประกอบแล้วหาตัวซ้ำกันตัวที่ซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ให้นำมาคูณกันผลนั้นคอรนอเอาให้ได้นะจ๊ะเด็กๆเพราะว่าเพลงนี้ก็สำคัญเหมือนกันมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยเขาสื่อความหมายว่ายังไงบ้างเขาบอกว่าเริ่มต้นเลยถ้าจะหาคอรนอก็ให้แยกตัวประกอบ มาแล้วแยกตัวประกอบ ก็ให้แยกตัวประกอบ แสดงว่าขั้นที่1เราจะต้องทำการ แยกตัวประกอบนั่นเอง พอเราแยกตัวประกอบเสร็จแล้วแล้วทำไงต่ออะ แล้ว5ตัวซ้ำกันแสดงว่าขั้นที่2เราจะต้องหาตัวที่ซ้ำกันเหมือนเดิมเลยถูกไหมเหมือนหาหรมเลยหาตัวที่ซ้ำกัน พอเราหาตัวที่ซ้ำกันเราก็จะวงเราก็ดึงออกมาถูกปะเหมือนหรมอ่ะพอเราหาตัวซ้ำกันปุ๊บนี่ค่ะตัวที่ซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ให้นำมาคูณกัน จะตัวที่ซ้ำเราดึงออกถูกไหมคะพอดึงออกมาปุ๊บตัวที่ไม่ซ้ำเราก็เอามาใช้ด้วยก็คือเอามาคูณกันให้หมดเลย ผลคูณที่ได้ก็จะเป็นครนนั่นเอง เอาใหม่นะขั้นที่1ถ้าจะหาครนก็ให้แยกตัวประกอบขั้นที่1คือแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบแล้วหาตัวซ้ำกันตัวที่2หาตัวที่ซ้ำกันต่อไปพอเราหาตัวที่ซ้ำกันปุ๊บเราดึงออกมาตัวที่ซ้ำหรือไม่ซ้ำเอามาคูณกันให้หมด พอคูณกันจบแล้วผลคูณที่ได้ก็จะเป็นครนนั่นเอง โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานะคะจะมาลองเริ่มกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาหาผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะหรือว่าครน ของ24และ32โดยวิธีการแยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ โอเคเพราะฉะนั้นนะคะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ตรงที่เริ่มจากขั้นที่1คืออะไรนะเด็กๆทวนก่อนขั้นที่1อาจจะ5ครนก็ให้ แยกตัวประกอบ ก็ให้แยกตัวประกอบแล้วหาตัวซ้ำกัน จากนั้นพอเราหาตัวซ้ำปุ๊บขั้นที่3ซ้ำหรือไม่ซ้ำก็นำมาคูณกันให้หมดแค่นั้นเองจบนะคะแต่ขั้นที่1เลยต้องแยกตัวประกอบให้ได้ก่อนและต้องแยกตัวประกอบให้ถูกต้องด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาทำการทดกันค่ะ ทด นะคะ นักเรียนจ๋าเวลาที่นักเรียนทำลงสมุดอะค่ะนักเรียนทดลงในสมุดได้เลยนะเขียนได้เลยครูไม่ซีเรียสเลยครูอยากจะรู้ด้วยซ้ำว่านักเรียนอะทดถูกหรือเปล่าหรืออะไรไงเขียนได้เลยนะไม่ต้องกลัวเลอะนะคะ อ่ะ24นะคะเราก็จะมาเริ่มจากการแตกออกมาว่าอะไรเอ่ยคูณกันได้24บ้างถูกไหมคะ จำนวนนั้นก็คืออะไรคะ24เกิดจากเยอะแยะมากมายอย่างเช่นครูเลือกเอา6 4 24ละกัน จากนั้นก็ดูต่อว่าไปต่อได้ไหมมีอะไรคูณได้ไหมใช่ไหมคะอ่ะอะไรคูณกันได้6คะ2 3 6ตัวประกอบยัง เป็นแล้วถูกไหมพอเป็นแล้วก็วงเลยถูกไหมคะจากนั้นค่ะ 4ก็ได้เป็น2 2 4ก็วงจบแล้วถูกไหมคะเพราะว่าฉะนั้นอันที่1 24ได้แล้วนะคะต่อไปทำทีเดียวให้จบเลยค่ะ32ด้วย32เกิดจาก4 8 32 4อะไรคูณได้คะ2 2 4แล้วก็วง8แล้วลูก4 2 8ใช่ไหมคะก็จะวง2ต่อถูกไหมคะต่อไป4เกิดจาก2คูณ2นักเรียนเห็นเปล่าว่าพื้นที่ข้างล่างครูไม่เหลือแล้วใช่ไหมคะนักเรียนจ๋าบางทีการที่รากต้นไม้มันไม่จำเป็นต้องลงมาอย่างพื้นด้านล่างเลยถูกไหมคะบางทีมันก็มีการบิดเบี้ยวซ้ายขวาได้เพราะฉะนั้นก็ทำได้เลยค่ะบิดเบี้ยวซ้ายขวา2 2แบบนี้เราก็วงเหมือนเดิมโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วค่ะวิธีทำของเรางั้นเดี๋ยวครูเอาทดมาอยู่ฝั่งขวาแล้วกันเนาะเราก็จะได้ว่า24เนี่ยมีเกิดจากอะไรบ้างคะมี2คูณกันทั้งหมด3ตัวถูกไหมคะ2คูณกัน3ตัวแล้วก็คูณด้วย3อีกตัวหนึ่งถูกไหมคะแล้วก็32 32เกิดจากอะไรหมดเลยคะ2คูณกันทั้งหมด5ตัวนะคะก็เป็น2คูณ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 2อ่ะขั้นที่1จบแล้วแยกตัวประกอบเรียบร้อยขั้นที่1แยกตัวประกอบต่อไปหาตัวซ้ำค่ะเราก็จะเริ่มจากตัวที่ซ้ำกันของทั้ง2จำนวนเลยนะคะของ2จำนวนเลยนะอ่ะมาก็2ตัวนี้ซ้ำกันใช่ไหมคะก็ดึงออกมา1ตัวตัวที่ซ้ำดึงออกมา1ตัวแล้วก็ยังมีอีกก็คือตัวนี้ซ้ำกันถามแล้ว2อันนี้ถือว่าซ้ำไหมคะไม่ซ้ำนะคะลูกเพราะว่าการที่มันซ้ำหมายถึงว่าต้องมีซ้ำกันทั้ง24และ32แต่อันนี้คือมันซ้ำกันใน32อย่างเดียวเราถือว่าไม่ซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จบแล้วไม่มีตัวที่ซ้ำแล้วถูกไหมคะจากนั้นหาตัวซ้ำแล้วใช่ไหมขั้นที่2อาจจะหาคอลนอก็ให้แยกตัวประกอบแล้วหาตัวซ้ำกันหาตัวซ้ำเรียบร้อยตัวที่ซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ให้นำมาคูณกันเราจะนำตัวที่ซ้ำมาคูณกับตัวที่ไม่ซ้ำด้วยเป็นยังไงก็คือเราจะได้ว่า ครน.ของ 24 และ 32 ก็คือเราจะเริ่มจากตัวซ้ำก่อนนะคะ ตัวที่ซ้ำก็คือตัวที่ครูดึงออกมาสีแดงถูกไหม ตัวที่ซ้ำและไม่ซ้ำก็ให้นำมาคูณกัน เริ่มจากตัวที่ซ้ำก่อน ก็คือสีแดง ตัวที่ซ้ำมาคูณกัน ต่อไปตัวที่ไม่ซ้ำก็ให้นำมาคูณกันค่ะ เอามาคูณให้หมด คูณให้หมด คูณทุกตัวนะคะ มี2 2ตัวใช่ไหม ก็คูณ2 2ตัว มี3 1ตัวใช่ไหม ก็คูณ3ไปอีก1ตัว นี่ไงจบแล้ว ตัวที่ซ้ำดึงมา ตัวที่ไม่ซ้ำก็ให้นำมาคูณกันให้หมด นี่ไงคะ ตัวที่ซ้ำและไม่ซ้ำก็ให้นำมาคูณกัน ผลคูณที่ได้ก็จะกลายเป็นครน.นั่นเอง 2 2 4 4 2 8 8คูณ2ได้16ถูกไหมคะ หรือว่า16คูณ2ได้เท่าไหร่คะ16คูณ2 6 2 ใส่12ใส่2ทด1 2 1 2บวก1เป็น3 32แล้วก็คูณ3อีกทีหนึ่งนะคะก็จะได้96นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้แล้วค่ะว่าตอบ96นั่นเอง โอเคไหม ขั้นที่1แยกตัวประกอบนะคะขั้นที่2หาตัวซ้ำเริ่มจากตัวซ้ำของทุกตัวเลยนะคะพอต่อไปพอเราได้ตัวซ้ำปุ๊บแล้วนะคะเราก็จะทำการ คูณนำตัวที่ซ้ำและตัวที่ไม่ซ้ำมาคูณกันให้หมดแค่นั้นเองจบ โอเคนะคะต่อไปเราจะดูที่ข้อถัดไปค่ะ อันนี้บ้าง พิจารณาการหาครน.นะคะของ15 28แล้วก็40ค่ะ เหมือนเดิมค่ะขั้นที่1แยกตัวประกอบขั้นที่2หาตัวซ้ำพอหาตัวซ้ำเสร็จปุ๊บก็ค่อยนำมาคูณกันให้หมดเท่านี้เองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาทำการทดก่อนก็คือการแยกตัวประกอบกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำด้านนี้ หนูทดด้านขวาได้เลยนะคะไม่ต้องไอ้นี่เลยนะไม่ต้องไปทดที่อื่นนะคะเสียเปลืองกระดาษเนาะ อ่ะเริ่มจาก15 15เกิดจากอะไรคะ15เกิดจาก3คูณ5ตัวประกอบทั้งคู่ไหมคะขอโทษค่ะจำนวนเฉพาะทั้งคู่ไหมคะลูก ทั้งคู่นะคะ แสดงว่าเราก็จะได้แล้วว่า15เท่ากับ3คูณ5นั่นเอง ต่อไปค่ะตัวถัดไปก็คือ28 ใช้เลขเยอะๆเลยก็ได้นะคะ เราจะได้แบบว่าคูณน้อยลง 28 ก็คือแม่ 4 4 7 28 อันไหนเป็นจำนวนเฉพาะคะ แม่ 7 เนาะ ต่อไป 4 แยกได้เป็น 2 คูณ 2 จำนวนเฉพาะทั้งคู่ แสดงว่า 28 เกิดจาก 2 คูณกัน 2 ตัว แล้วค่อยคูณด้วย 7 ถูกไหมคะ 2 คูณ 2 และคูณด้วย 7 นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ <coughs> ขอโทษค่ะ ก็คือ 40 ลงท้ายด้วย 0 อะไรลงตัวแน่ๆ บางคนมา 5 10 แม่ 5 แม่ 10 ได้หมดนะคะ ทำเองได้เลย ครูขอเป็นแม่ 10 ละกัน จะได้มีเลขเยอะๆหน่อยนะคะ ต่อไป 10 เกิดจาก 2 50 วงทั้งคู่นะคะ ต่อไปค่ะ 4 เกิดจาก 2 2 4 แสดงว่า 40 เนี่ย เกิดจาก 2 คูณกันทั้งหมด 3 ตัวนะคะ แล้วก็คูณด้วย 5 1 ตัวนั่นเอง ขั้นที่ 1 แยกตัวประกอบเรียบร้อย ขั้นที่ 2 ค่ะ หาตัวซ้ำ นักเรียนจ๋า ดูซิมีตัวไหนซ้ำกันบ้าง ทุกๆครั้งนะคะ ให้เราเริ่มจาก อย่างข้อนี้เราต้องการหาคอรนอของจำนวน 3 จำนวนนี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากการหาตัวซ้ำของทั้ง 3 ตัวก่อน การหาตัวซ้ำสำคัญนะคะ เทคนิคการหาตัวซ้ำดูดีๆนะ การหาตัวซ้ำนะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ หาตัวซ้ำของทุกตัว อย่างอันนี้ค่ะ ทั้ง 3 จำนวนตรงนี้มีตัวไหนไหมที่ซ้ำกันทั้ง 3 ตัว ไม่มีเลย ถูกไหมคะ แสดงว่าอย่าเพิ่งถอดใจ ขั้นที่ 1 หาตัวซ้ำของทุกตัวไม่มีแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาขั้นที่ 2 ก็คือค่อยๆลดลงมา อย่างอันนี้ก็คือ 3 จำนวนใช่ไหมคะ ต่อไปก็หาตัวซ้ำของ 2 จำนวนแทนนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นที่ 1 มา หาตัวซ้ำ3จำนวนไม่มี ต่อไปหาตัวซ้ำของ 2 จำนวนค่ะ เจอไหม เจอเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้ 2 จำนวนนะคะ เราก็ดึงออกมา 2 ถูกไหมคะ ต่อไปเจออีกไหมคะ 2 มีอีกไหมลูก มีนะคะ ก็คือ 5 ไงอยู่นี่ ดูให้รอบคอบนะ มีอีกไหมเหลืออีกเปล่า ไม่เหลือแล้วถูกไหมคะ เพราะว่า 3 7 และ 2 ไม่มีซ้ำเลย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราได้ตัวซ้ำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า ครน.ของ 15 28 และ 40 ก็คือนำตัวซ้ำและไม่ซ้ำมาคูณกันให้หมดนะคะ ก็คือ 2 เริ่มจากสีแดงก่อน ตัวที่ซ้ำคือ 2 คูณ 2 ใช่ไหมคะ เราก็คูณ 5 จากนั้นเราก็จะคูณตัวที่ไม่ซ้ำนะคะ ก็คือคูณ 3 คูณ 7 และคูณ 2 ตัวนี้ก็คือตัวซ้ำ ตัวที่ไม่ซ้ำ ตัวที่ซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ให้นำมาคูณกัน และผลคูณที่ได้ก็จะเป็นครน.นั่นเองค่ะ อ่ะ เราไล่คูณเลยตรงนี้นะคะ 2 คูณ 2 ได้ 4 4 5 20 ถูกไหมคะ ต่อไปเราจะคูณทางฝั่งขวาก็ได้ค่ะ 7 คูณ 3 ได้ 21 21 2 42 แล้วค่อยนำ 20 กับ 42 ไปคูณกัน ลองคูณกันเองนะคะ เราจะได้เป็น 840 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะตอบนะคะในการหาครน.นะคะ ก็คือ 840 นั่นเอง โอเคไหมคะ อ่ะ นักเรียนจ๋าในการที่เรานะคะ บอกก่อนนะในการหาครน.ของ 3 ตัวนะคะ ขั้นแรกให้ดูก่อนนะคะ ว่าหาตัวซ้ำของทุกตัวเจอหรือเปล่า ถ้าเจอเหมือนตัวเนี้ยก็หาของทั้งหมดก่อนนะคะ หาของทุกตัวเลย พอเราได้ซ้ำหมดทั้ง3ตัวแล้ว แล้วมันไม่มีแล้วก็ค่อยมาดูที่มันซ้ำ2ตัว แล้วก็ค่อยดึงออกมานะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีตัวซ้ำเลย ก็คือมันหาตัวซ้ำไม่เจอ ก็เอาตัวที่ไม่ซ้ำมันแหละคูณกันให้หมดเลยจบ ลองทำนะ ลองทำนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ครูจะฝากการบ้านไว้นะคะ ก็คือหาครน.ของจำนวนต่อไปนี้นะคะ มีทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะคะ นักเรียนจ๋าพยายาม ถ้าคนที่ยังทำไม่ได้นะคะหนูถามครูนะลูกอย่าเก็บไว้ เพราะว่าบางคนน่ะอาจจะแบบว่าไม่กล้าถามครูแล้วก็ไม่ฝึกคิดแล้วก็จะมัวแต่อยากจะดูของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะมันจะทำให้เราพลาดโอกาสไป นะคะเพราะว่าบางครั้งการที่เรา สมมุติว่าเราไม่เข้าใจจริงๆอ่ะแต่เราต้องการที่อยากที่จะรู้ด้วยตัวของเราเองอ่ะมันจะทำให้ความรู้อยู่กับเรานานมากกว่าการที่เรามานั่งลอกเฉยๆจริงๆการใช้สมองอ่ะ มันไม่ได้แย่เลยแต่มันเป็นการฝึก ให้เราเป็นคนที่มีความคิดมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะ ก่อนจะไปในวันนี้ค่ะ ครูจะมาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้เราเรียนอะไรไปบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยเราดูกันไปเรื่องของการหาครนโดยการแยกตัวประกอบนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นที่1เลยนะคะ จากเพลงเนี่ยเราจะได้ว่าเราจะทำการแยกตัวประกอบก่อน พอแยกตัวประกอบเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการหาตัวซ้ำ หาตัวซ้ำในที่นี้นะคะ ถ้ามันมี3จำนวนก็ให้หาตัวซ้ำกันของทุกจำนวนก่อน พอเราหาตัวซ้ำของทุกจำนวนได้แล้วนะคะ เราก็ถึงจะมาทำขั้นตอนต่อไปก็คือค่อยๆลดลงมา ถ้ามันมี3จำนวนก็ลดลงมาเหลือ2จำนวนแบบนี้ แต่ถ้าในกรณีที่ตัวซ้ำของทุกจำนวนเนี่ย อันนี้ค่อยๆลดลงมาเนาะ ค่อยๆหาตัวซ้ำจำนวนที่ลดลงมา พอเราหาตัวซ้ำของ3จำนวนปุ๊บเราก็จะมาหา2จำนวนแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าขั้นที่1หาจำนวนตัวซ้ำของทุกตัวไม่เจอเลย เราก็จะลดลงมาทำขั้นที่2ต่อ เหมือนกับที่ตัวอย่างที่ครูให้ไปก็คือหาตัวซ้ำของ2จำนวนนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่เจอตัวที่มันซ้ำกันเลย เราก็แสดงว่ามันไม่ซ้ำกันไง เราก็จะนำตัวที่ไม่ซ้ำมาคูณกันให้หมดเลย มันก็จะได้เป็นครนนั่นเอง โอเคนะคะ ลองฝึกทำดูนะคะ แล้วก็ นักเรียนที่อยากที่จะดูเพลงนะคะของการหาหรมโดยการแยกตัวประกอบนะคะครูทิ้งลิงก์ครูทิ้งคลิปไว้นะคะ ด้านซ้ายนี้นะคะ ลองกดไปฟังดูได้เลยนะคะ นักเรียน โอเค วันนี้ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมไปทบทวนความรู้ของเราก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าความรู้ของเรานั้นสำคัญมากๆเลยนะคะ สงสัยตรงไหนถามได้นะ บ๊ายบาย